อันยองนะครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่อง NET NKP นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนกด TRUZ กันนะครับ กดไปที่ Global Creator นะครับ กดที่เมนูมุมด้านซ้ายนะครับก็จะมีให้ลงทะเบียนกับเข้าสู่ระบบก็กดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ กลับมาที่ด้านหน้านะครับเขาก็จะมีให้เลือกเป็น Basic Theme นะครับแล้วก็ Graffiti Theme นะครับผมก็จะเลือกเป็น Graffiti Theme ไปนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเข้าไปก็จะมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะครับผมก็จะเอาให้คุณมาให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เคสมันจะเป็นของ iPhone 12 นะครับเราก็ไปเปลี่ยนรุ่นได้นะครับกดที่ Change Product นะครับ พอเข้ามานะครับก็จะมีให้เลือกอยู่หลายรุ่นมากเลยนะครับแต่ละรุ่นก็จะเป็น เคสแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับ ผมไปกดเคส iPhone XR มาแล้วนะครับแต่ว่า iPhone XR มันมีแค่แบบเดียวเองครับก็คือเป็น soft case นะครับ เลือกรุ่นไหนแบบไหนนะครับให้กดไปที่รูปได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมเอารุ่นเดิมนะก็เลยกดกากบาทออกนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้ผมก็จะเอา สีน้ำเงินแล้วกัน กดที่ Start Create สีเขียวนะครับเราจะได้ไปตกแต่งกัน กดที่ Character นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่หลายแบบนะครับให้เราเอาไปตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะครับ
คิโจริง
เราสามารถย่อขยายหรือว่าย้ายที่ Character ได้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะลบอันไหนออกนะครับให้คลิกที่ Character อันนั้นนะครับแล้วก็กดถังขยะด้านบนนะครับ สมมุติว่าแต่งเสร็จแล้วนะครับให้กดที่มุมซ้ายบนได้เลยนะครับ กดที่ Add to Cart นะครับ เลือกจำนวนที่จะสั่งนะครับแล้วก็กด Buy Now ได้เลยนะครับ พอเราเข้ามานะครับเขาก็จะมี ให้กรอกข้อมูลชื่อที่อยู่การจัดส่งนะครับเป็นภาษาอังกฤษ การชำระเงินก็จะชำระได้2วิธีนะครับก็คือ PayPal กับ AirPay นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดที่เช็คเอาท์สีดำข้างล่างนะครับมันก็จะขึ้นให้เข้าสู่ระบบของ PayPal หรือว่า AirPay นะครับ พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับเขาก็จะขึ้นข้อมูลราคาเป็นราคาของไทยนะครับแล้วก็ กดตกลงเพื่อชำระเงินได้เลยนะครับ วิธีดูสถานะสินค้านะครับ ให้เรากดที่มุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็กดที่ Order Status นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ อันยอง